สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระแสแชร์ข่าว สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ห้าโมงครึ่งที่ช่อง SatangMedia ในเดือนมกราคมนี้นะครับ กระแสในวันนี้ครับจะพูดถึงร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครพนมครับ แล้วก็วันหนึ่งฮะมีลูกค้านะครับไปจัดงานเลี้ยงกันประมาณ สามสิบ กว่าคนด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งนี้ สั่งอาหารไปนะครับแล้วปรากฏว่าราคาแพงมาก ยกตัวอย่างบางส่วนในบิลนะครับ อย่างเช่น ปีกไก่ทอดขายจานละ สองพัน บาท น้ำแข็งแช่เบียร์ถังละ หนึ่งพัน ทะเลลวกจิ้มจานละ สองพัน เนื้อแดดเดียว สองพัน บาท กระเพาะปลาน้ำแดง ห้าพัน บาท มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องขายราคาแพงแบบนี้ วันนี้คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยเชิญนะครับ ทั้งร้านอาหารเจ้าของร้าน รวมถึงคนที่ร้องเรียนและเป็นลูกค้ามาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งจะเริ่มจากคุณท่อมนะครับ ซึ่งเป็นสามีของเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้นะครับ บอกว่าวันหนึ่งมีลูกค้าที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของตัวเองชื่อว่าคุณโอ โทรมาจองการจัดงานที่ร้านนะครับ ก็คือจัดอาหารไปด้วย เป็นการจัดงานวันเกิด ตนก็เลยเข้าใจว่างานนี้ที่คุณโอโทรมาจองการจัดอาหารนี้เนี่ยเป็นงานวันเกิดของคุณโอ คุณโอบอกว่าอยากได้กระเพาะปลาน้ำแดง ซึ่งปกติแล้วทางร้านไม่มีเมนูนี้ครับ ก็เลยจัดให้ตาม request พิเศษ ก่อนที่จะจัดงานในร้านอาหารนี้ คุณโอวางเงินมัดจำประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนครับ แล้วก็ทางคุณท่อมเนี่ยที่เป็นสามีของเจ้าของร้าน ก็มีการแจ้งราคา แล้วก็คุยกันเกี่ยวกับรายละเอียดของอาหารแล้ว และมา test อาหารกันแล้วในวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งร้านอาหารนี้นะครับได้มีการจองจัดงานของคุณโอเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับ จากนั้นคุณท่อมบอกว่าคุณโอเนี่ยต้องการกระเพาะปลาแท้คุณภาพดีเกรดพรีเมียม จัดเต็มที่กับการจ่ายไม่มีปัญหา ซึ่งก็มีการตกลงราคากันกับคุณโอเจ้าของงานด้วย ในส่วนของอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นเพื่อนกับคุณโอและมากินเลี้ยงด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งนี้ คือคุณเกียรติภูมิครับ คุณเกียรติภูมิได้มีการสัมภาษณ์สดนะครับ โดยทางวิดีโอคอลกับรายการโหนกระแส ก็บอกว่าเป็นคนไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการขายอาหารแพงของร้านนี้ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ไปกินอาหารด้วยกันเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับคุณโอ และทราบภายหลังว่าเจ้าของร้านนี้กับคุณโอเป็นลูกพี่ลูกน้องกันภายหลัง แล้วก็สิ่งที่ติดใจและข้องใจคือปริมาณอาหารมันน้อยกว่าราคาที่จ่ายไป ในส่วนของคุณท่อมนะครับ สามีของเจ้าของร้านอาหารร้านนี้ก็บอกว่าถ้าจะบอกว่าคุณเกียรติภูมิจ่ายก็จะไม่ถูกต้อง เพราะคุณโอเป็นคนจ่าย เราทำตามทุกอย่างของที่คุณโอสั่งหมด จะต้องบริการลูกค้า ส่วนคุณเกียรติภูมิเกี่ยวข้องกับอะไร ถ้าคุณโอ complain หรือว่าติเราทางร้านจะน้อมรับ ในส่วนของเจ๊บิวนะครับที่เป็นเจ้าของร้านนะครับ ก็ได้ออกมาพูดว่าเราจะทำตามคำสั่งสำหรับคนที่จ่ายเงินให้กับเราเท่านั้น นั่นคือคุณโอ เราจะทำตามความต้องการของลูกค้าทุกคนทั้งหมดไม่ได้ ทุกอย่างต้องเดียวกับแม่งานคือคุณโอเท่านั้น จึงงงว่าคุณเกียรติภูมิกับคุณโอไม่ประสานงานกันเหรอ ในส่วนของคุณเกียรติภูมินะครับก็บอกว่าคนรูดบัตรจ่ายเนี่ยคือตนเอง นี่คือการติติงค่าอาหาร มันสมกับอาหารที่เสิร์ฟมาหรือไม่ คุณโอเกิดวันที่ ยี่สิบ จริง แต่ว่าจะจัดงานเลี้ยงรุ่นด้วย ก็เลยเลื่อนจากวันที่ ยี่สิบ มาจัดงานพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีการนัดสังสรรค์กัน ดังนั้นถ้าทางร้านเนี่ยจะตัดสินว่าคนที่จองกับคนที่จ่ายเงิน จะเป็นคนเดียวกัน อันนี้ก็คงไม่ถูกต้อง เพราะลูกค้าทุกคนที่เข้ามา เพราะทุกคนที่มาทานอาหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกค้าเหมือนกันหมด หลังจากนั้นเจ๊บิวเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ก็เลยมีการชี้แจงเรื่องของราคาอาหารในรายการโหนกระแสบางส่วนที่อยู่ในบิลนะครับ อย่างเช่นปีกไก่ทอดเนี่ยที่อยู่ในข่าวเนี่ยคือขายจานละประมาณ สองพัน แต่ความจริงแล้วปกติร้านเนี่ยไม่ได้ขายราคาแพงแบบนี้ ปกติปีกไก่ทอดที่ร้านจะขายจานละประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่คุณโอเนี่ยต้องการตักเองแบบบุฟเฟ่ก็เลยนำ สองพัน บาทเนี่ยมาหารกับจำนวนคน แล้วก็หารกับจำนวนปริมาณของปีกไก่ ซึ่งจะได้ทั้งหมดประมาณ สอง จานใหญ่ หนึ่ง จานจะมีปีกไก่ประมาณ สามสิบ ชิ้นด้วยกัน นอกจากนั้นเจ๊บิวยังบอกว่าคุณโอได้มีการ request น้ำมันที่ดีที่สุดต้องเป็นน้ำมันมะกอก แล้วก็ไม่ให้ใช้น้ำมันซ้ำ และอยากให้คนดูเข้าใจว่าที่ทางร้านคิดแพงเนี่ยเพราะ request ตามลูกค้าทั้งสิ้น อีกหนึ่งประเด็นคือเนื้อทอดแดดเดียว ทางร้านบอกเลยว่าจะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพตลอด ของที่ได้มาคือต้นทุนสูงอยู่แล้ว เราใช้เนื้อลิปอายมาทำเป็นเนื้อแดดเดียว ส่วนเรื่องของทะเลลวกจิ้มที่ สองพัน บาทนี้เราทำให้ สอง จาน ลูกค้า request มาว่าจะไม่ให้ใช้น้ำลวก จะต้องน็อกน้ำมันเกรดดีพรีเมียมและใช้น้ำมันมะกอก ส่วนกระเพาะปลาน้ำแดงตอนแรกคิด สามพัน แต่กลัวไม่พอกับจำนวนคนเพราะกินไม่อิ่ม ก็เลยคิดไปจาก สามพัน เพิ่มเป็น ห้าพัน ลูกค้าทานไม่หมดจนถึงขั้นต้องห่อกลับบ้าน ส่วนเรื่องน้ำแข็งนะครับที่ราคาประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทนั้น ก็เนื่องจากลูกค้ามี สามสิบ คน มีการสั่งน้ำแข็ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถัง ตกถังละ ยี่สิบ บาท นี่คือการชี้แจงของเจ้าของร้านเจบิวนะครับว่าทำไมราคาอาหารมันถึงสูงนะครับ ทีนี้ทางคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยไปติดต่อคุณโอนะครับ ที่ทางร้านบอกว่าเป็นแม่งานและสั่ง request โดยตรง คุณโอบอกว่าตนและเพื่อนๆเนี่ยได้มีการจัดงานเลี้ยงรุ่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด จริง เรื่องของการ request หรือว่าการสั่งเนี่ยวันนั้นก็ไปสั่งกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง แล้วตนเนี่ยก็ไม่ได้ request อย่างที่เจ้าของร้านบอกหลายอย่างเลย ณ ตอนนี้ตนขอเลือกความถูกต้อง ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้องแล้ว อย่างเช่นเรื่องเนื้อแดดเดียว ตนไม่เคยสั่งเลยว่าจะต้องเป็นเนื้อลิปอาย แค่บอกว่าเป็นเนื้อที่ดีเท่านั้น สิ่งที่ทางร้านพูดแบบนี้มันไม่เป็นความจริงเลย มันน่าอาย ไม่เคย request แบบนั้น และไม่เคยขอให้ใช้น้ำมันมะกอกในการทอด และไม่เป็นความจริง ตนรู้สึกอายเพื่อนที่ทางญาติเนี่ยขายอาหารแพง ต้องเลือกความถูกต้อง ยอมเสียคำว่าญาติเพื่อเลือกความถูกต้อง คุณโอบอกว่าตนพร้อมจ่ายเงินบนความถูกต้อง คุณภาพกับราคาเงินต้องเหมาะสมกัน ส่วนคุณทอมเจ้าของร้านอาหารก็บอกว่าถ้าหากว่าคุณโอไม่พอใจ ผมก็ไม่เอาเงินก็ได้ เพราะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ส่วนเงินเพื่อนคุณโอที่จ่ายมาเนี่ยขอไม่รับเพราะไม่ใช่คนจ้างตั้งแต่ต้น ส่วนคุณเกียรติภูมิก็บอกว่าเรื่องนี้มันจะจบง่ายๆ ถ้าหากว่าทางร้านเนี่ยยอมรับ ว่าขายอาหารแพงเกินราคา ขอโทษและนำไปแก้ไข ส่วนคุณโอก็บอกว่าเรื่องก็จะจบเหมือนกัน หากทางร้านขอโทษและปรับราคาให้ถูกต้อง ซึ่งทางร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ทั้งคุณทอมแล้วก็เจ๊บิวก็มีการขอโทษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทุกคนรวมถึงชาวนครพนมด้วยที่ทำให้เกิดกระแสแบบนี้นะครับ นี่คือกระแสที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสนะครับ หากใครนะครับที่ชอบติดตามการสรุปกระแสสั้นๆ ได้ใจความแบบนี้ อย่าลืมติดตามรายการโหนกระแสแชร์ข่าวนะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ห้าโมงครึ่งที่ช่อง SatangMedia ในเดือนมกราคมนี้ แล้วเจอกันใหม่ในกระแสต่อไป ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ